สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยาโหรา รายการในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเหมือนเดิม มาดูแลรายการของเรา ก็ติดต่อสอบถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปครับและท่านอาจารย์โอนะ ผู้มาเป็นประธานเหมือนเดิมก็มาแล้วนะเหมือนทุกรอบนะ อย่าลืมครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับ นะเข้ามากันได้ครับนะพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเรา กดแชร์ กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับทีมงานเรามีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน นะ แต่นาทีนี้เรามากันแล้ว สองคน นะ ก็อย่าลืมครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ไหว้ครูก่อนนะ
อ่ะไหว้ครู โอมพระพรหมาปฏิภายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิภายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิภายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระพรหมมหาเทวาขมามิหังพรหมาจิตตัง ปิยังมมานะชาลิตินะมะปะทะธรรมะหะอุเมกะมุอุ ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานุมุตตมังปิโยนาคาสปันนานังปินินทะนิยัง นะมามิหัง นะเข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ
สหัสเนโตเทวินโททิปัสสโควิสุทธิอุทาวุพุทธสังเวโภโท อ่ะกดแชร์กันออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามนะ ถามกันออกไปได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะเอ่อทักแชทมาได้นะคะ ดูส่วนตัวดูเรื่องไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่ไพ่ยิปซีนะคะ เรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ เอ่อส่วนดูส่วนตัวดูข้างหลังเนี่ยดูเอ่อ ไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสงวนสำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ
คุ้มนะบำรุงสองอย่างบำรุงอะไรด้วยเนี่ย
กินตอนนี้เลยใช่ไหม
ไม่มีน้ำตาลใช่อาจารย์โอจะต้องเฉลียวฉลาด สังเกต ระดับโลกนะ แน่
แชร์แล้วค่ะเอม
ฮะ
ค่ะการงานจะก้าวหน้าไหมคะ
ดูสามวันนี้นะครับนะก็มันเหมือนว่าคุณต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้เป็นน่ะ แล้วก็จะต้อง วางแผน ยิ่งใหญ่แต่เพียงผู้เดียวนะในที่นี้ก็คือคุณต้องซิกแซกให้เป็นทำงานให้เป็นนะ อ่ะมานี่ครับนะถามว่าก้าวหน้าไหมมันมีโอกาสก้าวหน้าแต่ต้องเข้าหาเจ้านายให้เป็น หรือว่าจะต้องทำงานนั้นที่เก่งด้วยความสามารถของตัวเองให้เป็น อร่อยไหมรุ่นนี้
ไม่ไหว
บำรุงสองอย่างไง สมองกับลูกตา พร้อมกัน จานโอจะได้คิดไวทำไวระดับโลกนะ มา กดแชร์แล้ว
อ๋อหมายถึงโอชาเหรอ
ไม่ช้า เพิ่มประสิทธิภาพไง นะพอกินเขาเชื่อกันว่ากินแล้วหัวจะแล่น สมองสมองจะดังเปรี้ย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 ในสมองอะนะเขาเชื่อกันอย่างนั้น กดแชร์ออกไป เดี๋ยวต้องเอาวันนี้ช่วยแชร์ด้วยนะเนี่ย
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วช่วยเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ
กดแชร์ออกไป เพียงคนละเก้าพัน เก้าร้อย นะเก้าสิบเก้าแชร์ นะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ เข้ามากันได้ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้แชร์แล้วพึ่ง เดี๋ยวท่านอาจารย์โอจะแชร์ก่อนนะอืม
อืมดีไหมดีไหม
ดีมีเมตตามหานิยม
แชร์แล้วเพิ่งขายเครื่องสำอางออนไลน์ลูกค้าเยอะไหมคะ
มันก็ได้เรื่อยๆนะถ้าพูดจริงๆก็ได้ส่งเรื่อยๆไพ่ใบเนี้ยนะบอกว่าได้ส่งเรื่อยๆนะครับคุณพึ่งนะ
ได้ค่ะได้
ไพ่มันก็บอกออกไปได้นะอืม
ถ้าจะค้าขายออนไลน์ให้ดีเนี่ยต้องบูชานี่นะคะ ไปไหนละ
เหรียญเศรษฐี
อินไงอินมหาเสน่ห์นะคะอินอินเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ย
อินก็ได้นะ
เอ่อเอ็นดูรักใคร่เรานะคะ เป็นพรเมตตามหานิยมนะคะ ถ้าใครพกไว้แล้วก็สวดบริกรรมคาถาบ่อยๆเนี่ย จะทำให้เสน่ห์แรง เสน่ห์แรงในที่นี้ไม่ใช่เสน่ห์มนต์ดำคุณไสยศาสตร์อะไรนะ สายขาวนะคะเนี่ยนะคะ อันนี้สายขาวนะคะ เชิญเทพลงมาจุตินะคะเขาเรียกว่าเในหนึ่ง ชิ้นเนี่ยจะมีเทวดาคุ้มครองหนึ่งองค์เพราะฉะนั้นเนี่ยสวดท่านบ่อยๆสวดบูชาบ่อยๆแล้วก็เรียกลูกค้านะคะเรียกคนรักก็ได้เรียกคนรักได้นะคะเรียกผู้ใหญ่เอ็นดูได้นะคะแล้วก็เรียกลูกค้านะคะให้มาแบบสนใจอยากดูดวงอยากเอ้ยไม่สนใจอยากเขาเรียกอะไรอยากซื้อของเรา อยากคุยกับเราอะไรอย่างนี้นะคะจะมีเสน่ห์ดีนะคะอันนี้ พลาดไม่ได้กับอินมหาเสน่ห์ค่ะขายดีนะคะ ชมพู่จะขอหัวหน้าย้ายกะไปอยู่กับแฟนจะมีโอกาสได้ไหมคะ
ได้ครับมีเมตตามหานิยม
สมความปรารถนานะคะไพ่
อืม
ไพ่อธิษฐานนะคะ
อืม
กุ๊กพี่ที่คุยด้วยตอนนี้ถ้าคุยต่อจะได้ชัดเจนไหมคะ
ยังไม่ชัดเจนอ่ะเพราะเขาเองก็ยังไม่ไม่ไม่ตัดสินใจอะไรเขาหนักหนักใจคือเขายังไม่แบบ อ่ะจานโอว่า
ถามว่าชัดเจนไหมยังไม่ชัดเจนค่ะ
เข้ามากันได้ครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะตรงนี้ดูได้นะมีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการสดอยู่ถามได้นะคะถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วเป็นเทปย้อนหลังนะคะ ใครอยากดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะคนละหนึ่งข้อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะใครอยากรู้เรื่องอะไรถามมาคนละหนึ่งข้อนะคะดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียงสามวันเท่านั้นนะคะ น้ำฝนขอบคุณนะคะคุณชมพู่ขอบคุณนะคะ
มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
อืม
นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะเข้ามาแล้วก็กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
สนใจดูไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะใครอยากดูเรื่องสัมผัสจิตสื่อเทพสื่อวิญญาณสื่อเจ้ากรรมนายเวรสื่อชาติที่แล้วนะคะสื่อเจ้าที่เจ้าทางนะแล้วก็ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีนะคะเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะข้างหน้านี้เราดูสามวันนะคะดูสามวันเท่านั้นเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
อืม
ใครอยากรู้เรื่องอะไรถามมาคนละหนึ่งข้อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาคุณพิมพ์ยังไม่ได้แชร์
กดแชร์ออกก่อนครับ จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ
แชร์ถ้าไม่รู้จะแชร์ไปไหนให้มันขึ้นผู้แชร์นะคะแชร์ไปในกลุ่มไพ่ยิปซีได้ค่ะกลุ่มบารมีเทวะได้ค่ะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะเป็นกลุ่มที่อาจารย์โอและอาจารย์ท็อปเป็นแอดมินกันเองนะคะแล้วก็
มาครับ
ขอเข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะคะแล้วก็อ่ะอยากจะแชร์ไลฟ์สดใครนี่แชร์เข้าไปได้หมดเลยนะคะลงของอาจารย์ด้วยนะคะ
อืม อืม
อ่ะคุณพิมพ์นะคะแชร์ก่อนนะคะแชร์ถ้าถ้าแชร์ไปเฟซตัวเองตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะรูปลูกโลกด้วยนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะแชร์เข้ากลุ่มนะคะไม่รู้จะแชร์กลุ่มไหนจุดกลุ่มไพ่กลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิวิทยากรได้นะคะ
กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็ได้ไม่ยากนะ
คลิป คลิปดูดวงนะคะหรือว่าไลฟ์สดดูดวงเนี่ยเราจะทำกันว่าคนละสามรอบเอ้ยวัน
รอบวันหนึ่งสามรอบ
วันวันละสามรอบสามเพจนะคะเพจหนึ่งถามได้ข้อหนึ่งนะคะเพจยิปเอ่อเพจสหวิทยาโหราเพจนี้นะคะเดี๋ยวจะไปต่อที่เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิตยากรนะคะคนละหนึ่งคำถามนะคะแล้วก็เพจไพ่เอ่อเพจยิปซีโอสิริกรอีกนะคะคนละหนึ่งคำถามเหมือนกันนะคะ
อืม
ถ้าติดตามเราทั้งสามเพจก็จะได้วันละสามข้อเลยนะคะแทนที่จะได้อ่าเขาเรียกอะไรดูแค่เพจเดียวก็ได้คำถามเดียวนะคะกดติดตามไว้นะคะกดติดตามไลฟ์สดได้ไว้นะคะกดติดตามเพจเอาไว้นะคะ
เข้ามาครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
อาจารย์ท็อปก็ถามอย่างนี้แฟนปัจจุบันใช่เนื้อคู่ไหมคะอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ดูครับดูว่าดีหรือไม่ดีนะปัจจุบันเฉยๆครับ ว่าอาการเป็นยังไงดูแค่สามวันครับไม่ได้ดูยาวถึงขั้นแบบว่าอ่ะดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีแต่ไม่ดูตลอดชีวิตนะ
ตลอดชีวิต ไม่เขายังไม่ได้แชร์
กดแชร์ก่อนครับ
ยังไม่ได้แชร์นี่ไง
ผมบอกให้แชร์นะ
อืมอาจารย์ท็อป
อย่าลืม คนละ เก้าพันเก้าร้ ร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะมันไม่ยากอะครับนะแค่แชร์ดูเนี่ยนะกดแชร์ในแป๊บเดียวขึ้นนะทำไมมันมีผู้แชร์ได้นะครับนะแล้วทำไมเรามีไม่ได้ต้องให้สังเกตดูให้ชัดครับนะเอาให้ชัดนะ นะเนี่ยทำไมมีผู้แชร์ได้แล้วทำไมมันวิ่งได้เออ นะทำไมมีผู้แชร์ ให้สังเกตแค่นี้ครับนะ
เมื่อกี้ไปเอาขวดนั้นมาจากในกระเป๋าเหรอ
ปวดอะไร
ไปเอาอะไรในกระเป๋าอะเดินไปเอาอะไรในกระเป๋า
ทำไม
ไม่เอาเอาอะไรมาให้โอกินเอามาจากกระเป๋าเหรอหรือตู้เย็น
เอานี่นี่ไงตู้เย็นจะไปเอา
แล้วเราไปเอาอะไรกระเป๋า
เดินไปดูกระเป๋า
เออทำไม
ไปดูสายไฟ จะมาชาร์จเดี๋ยวทำไรสดเสร็จมาชาร์จนะ
อ๋อ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม
แล้ววันนี้ซื้ออะไรมาบ้างอะอาหารเสริมอะ
ก็มีมีเปิดตากับมีอันเนี้ยสองอันเนี่ยแล้วก็มีแบรนด์อันนึงแกงเขียวแบรนด์เขียวอันนึง
เห็นหมดแล้ว
เห็นยังไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อน มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามครับ เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะอืม อ้าวเลยมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
อืม
เอาละผมกับอาจารย์โอเขาจะไปแล้วที่
เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ
ไปไป ไปขอฉี่ก่อนมา
อืม